อยากให้เจ้าสาวแนะนำสถานภาพตอนนี้ค่ะ แบบมิสแกรนด์แบบ
อ่าดิฉัน ดารารัตน์เลาหะเลิศเดชา มีผัวแล้ว
เจอกันที่ไหนรู้จักกันอย่างไรครับ
เจอกันที่ทำงานค่ะ รู้จักกันก็คือเจ้าบ่าวอะทำงาน แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าเขาอะเป็นใคร แต่เราอะเห็นเขาไม่ใส่ไม่ใส่หมวก ไม่ใส่หมวก helmet หมวกแข็งอะค่ะ หมวก helmet
หมวก safety นั่นเองนะครับ
หมวก safety
หมวก safety ครับ
แล้วเราก็ว่าเขาไปว่า ถ้าไม่ใส่หมวกอะก็กลับบ้านไปเลยไป
เดือนนี้เดี๋ยวโอนให้หมดเลย
ตั้งแต่คบกันมาในเรื่องความคิดหลาย ๆ อย่างก็มีความคิดคล้าย ๆ กัน ลักษณะการทำงานอะไรก็คล้าย ๆ กันครับ ก็เลยทำให้เข้าใจกันและสามารถคุยกันได้หลาย ๆ เรื่องครับ
ขอบคุณครับ เขาขอแต่งงานอย่างไร เล่าสักนิดนึงครับผมเพื่อเป็นแนวทางให้กับคู่ต่อไปที่อาจมาในวันนี้นะครับ
จริงๆไม่ไม่ได้ไม่ได้พิเศษอะไรเลย เป็นคู่ที่ไม่ได้สวีทไม่ได้โรแมนติกอะไรเลย คือเขาไม่ได้ไม่มีไม่มี feel นั้นเลยอ่ะเขาแค่แบบอ่ะเหมือนเราอายุเยอะแล้ว <laughs> ใช่อายุเยอะ แล้วเราก็คบกันนานเก้าปี ก็เลยเจ้าบ่าวเขาก็เลยบอกว่า อืมงั้นเรามาใช้ชีวิตคู่กันดีไหมอ่าแล้วแล้วแล้วทางอุ้ยเองก็ก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่านานแล้วอ่ะอืมค่ะประมาณ
หลังจากนี้จะใช้สรรพนามอะไรกับเจ้าสาวครับผม
จากนี้ก็คงเรียกว่าที่รัก และก็เป็นภรรยาและแม่ของลูกในอนาคตครับ
โอ้โหครับสรรพนามสามสรรพนามนี้ยอดเยี่ยมมากเลยครับ เจ้าบ่าวครับ ถ้าผมจะให้คุณแสดงความรักตอนนี้ครับ เดี๋ยวนี้ด้วย โดยไม่ส่งเสียงคุณจะทำอย่างไรเชิญครับ ปรบมือเลยครับ
ผมจะกล่าวสั้นๆนะครับว่าให้คู่บ่าวสาวทั้งคู่น้องต่อกับอุ้ยนะครับทั้งสองคนการมีชีวิตคู่เนี่ยหลักที่ผมใช้อยู่ คือสามอ คือต้องมีความอดทนอะไรที่เห็นว่ามันไม่ใช่เราก็ต้องทน อีกอหนึ่งก็คือให้อภัยมีอะไรเราต้องให้อภัยซึ่งกันและกัน การให้อภัยกันเนี่ยแล้วก็ต้องมีความเคารพซึ่งกันและกัน อสุดท้ายก็คือ ต้องอดออมทั้งคู่ ต้องช่วยกัน อดออมเพื่อสร้างฐานะ นะครับฐานะของครอบครัวเพื่อลูกหลานของเรา นะครับ สามสิ่งนี้เราต้องจำไว้ให้ดีทั้งคู่เลยนะครับ
ตัวผมเองจะเพิ่มเติมเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน เจ้าสาวเองเนี่ยเชื่อใจเจ้าบ่าว เจ้าบ่าวเองเชื่อใจเจ้าสาว ถ้าปราศจากความเชื่อใจซึ่งกันและกันแล้ว ผมคิดว่าจะทำให้การชีวิตคู่อาจจะลำบากนะครับ เนื่องในวันมงคลสมรสวันนี้นะครับ ก็ขออนุญาตอาราธนานะครับ คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ทั้งคู่บ่าวสาวครองรักกันยั่งยืน ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง อยู่ด้วยกันมีความสุขตลอดไปนะครับ